สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ TNN Wealth Live นะคะ ในวันนี้เราจะมาเจาะลึกนะคะ เกาะติดตลาดหุ้นไทยหลังจากที่มีสัญญาณของการ rebound ค่ะ แต่ว่าในช่วงแรกนะคะ เดี๋ยวไปอัปเดตข่าวคราวในแวดวงของบริษัทจดทะเบียนและแวดวงตลาดทุนในช่วง Wealth Update ค่ะ ข่าวดีสำหรับนักลงทุนมาแล้วนะคะ เพราะว่าทางด้านของกระทรวงการคลังจับมือร่วมกับทางด้านของกลต.และตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยนะคะ มีการผลักดันเรื่องของกองทุนไทย ESG ค่ะ เพื่อที่จะให้ช่วยลดหย่อนภาษีนะคะ มีการปรับหลักเกณฑ์ให้ถือครองได้สะดวกขึ้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการเพิ่มวงเงินเป็น 300,000 บาทนะคะ นอกเหนือจากนี้ระยะเวลาการถือครองก็ลดลงมาเหลือเพียงแค่ 5 ปี ถ้าไปเปรียบเทียบกับในอดีตก็คล้ายๆกับ LTF นะคะ และที่สำคัญสามารถนำไปลดหย่อนภาษีได้ด้วยนะคะ ส่วนไส้ในของกองทุนมีการปรับเปลี่ยนหลักเกณฑ์เล็กน้อยเพื่อที่จะให้จำนวนหุ้นเนี่ยสามารถขยายเพิ่มนะคะ จากเดิมประมาณ100กว่าตัวเนี่ยก็มีการปรับหลักเกณฑ์ทำให้มีหุ้นที่สามารถเข้าร่วมเพิ่มได้ รวมเป็นประมาณสัก 200 กว่าตัวนะคะ ซึ่งก็จะทำให้เกิดความหลากหลายในการลงทุนในกองทุนค่ะ นี่คืออีกหนึ่งนโยบายนะคะในการที่จะผลักดันนะคะให้ทางด้านของตลาดทุนมีการเติบโตนะคะ และมีเม็ดเงินไหลเข้าสู่การลงทุนนะคะสำหรับในตลาดหุ้นไทยค่ะ ซึ่งทางด้านของกระทรวงการคลังจับมือกับกลต.และทางด้านของตลาดหลักทรัพย์นะคะ ย้ำค่ะว่าเดี๋ยวจะมีการเสนอเข้าสู่ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีใน 2 สัปดาห์ข้างหน้านะคะ เกณฑ์หลักๆขยับตัววงเงินไม่ให้เกิน 300,000 บาทนะคะ จากเดิม 100,000 บาท ระยะเวลาในการถือครองจากเดิม 8 ปีลดลงมาเหลือเพียงแค่ 5 ปี และยังมีการปรับหลักเกณฑ์ประเภทหุ้นยั่งยืนไทย ESG ที่สามารถเข้าไปลงทุนด้วย ก็จะรวมทั้งหมดประมาณ 200 หลักทรัพย์นะคะ ซึ่งกองทุนไทย ESG ในอดีตนะคะ เคยเปิดขายเมื่อปลายปีที่แล้ว 1 เดือนเนี่ยระดมทุนได้ประมาณ 6,000 ล้านบาท แต่ล่าสุดนะคะเราจะทยอยเปิดขายหลังจากที่ผ่านมติครม.คิดว่าระยะเวลาในการเปิดขายอยู่ที่ประมาณ 4-5 เดือนก็จะสามารถระดมเม็ดเงินเข้าสู่ตลาดหลักทรัพย์และตลาดทุนมากยิ่งขึ้น ก็จะส่งผลดีต่อดัชนีหุ้นไทย ส่งผลดีต่อนักลงทุนที่สามารถนำไปลดหย่อนภาษีได้ด้วยนะคะ ซึ่งถือว่าเป็นอีกหนึ่งกลไกการออมที่ผลักดันให้ประชาชนสามารถที่จะ ลงทุนผ่านรูปแบบการลงทุนผ่านกองทุนนั่นเองนะคะนี่คือ1มาตรการนะคะและนอกเหนือจากนี้ยังมีแนวคิดในด้านของการผลักดันกองทุนอื่นๆเดี๋ยวต้องรอดูไม่ว่าจะเป็นการฟื้นกองทุนวายุภักษ์นะคะที่เข้ามาเสริมสร้างกลไกการออมรวมไปถึงเรื่องของการพัฒนากองทุน ETF นะคะแล้วก็บัญชีส่วนบุคคลเพื่อการลงทุนในระยะยาวที่จะได้รับสิทธิประโยชน์ทางภาษีทั้งหมดนี้เพื่อผลักดันให้ตลาดทุนมีการเติบโตนั่นเองค่ะ มาดูเรื่องของภัยแล้งที่เวียดนามกันบ้างนะคะทำให้สถานการณ์ล่าสุดนะคะการผลิตตัวเมล็ดกาแฟของเวียดนามเนี่ยนะคะน้อยลงค่ะและอาจจะส่งผลทำให้ราคาของเมล็ดกาแฟพุ่งสูงในตลาดโลกค่ะ จริงๆแล้วนะคะเวียดนามถือเป็นประเทศลำดับที่2ที่ผลิตกาแฟได้จำนวนมหาศาลสำหรับเมล็ดกาแฟอันดับที่1คือบราซิลนะคะอันดับ2เวียดนามอันดับ3โคลอมเบียค่ะและในช่วงที่ผ่านมาก็ต้องยอมรับนะคะว่าสถานการณ์ภัยแล้งที่เกิดขึ้นที่เวียดนามเนี่ยส่งผลกระทบนะคะทำให้พื้นที่เพาะปลูกกาแฟในตอนกลางในหลายพื้นที่เนี่ยนะได้รับผลกระทบและทำให้ผลผลิตของเมล็ดกาแฟเนี่ยออกมาน้อยลงค่ะโดยเฉพาะพันธุ์โรบัสต้าซึ่งเป็นสายพันธุ์ที่พบมากที่สุดในกาแฟเอสเปรสโซ่และก็กาแฟสำเร็จรูปนะคะเป็นพันธุ์ที่เวียดนามเนี่ยเป็นผู้ผลิตอันดับหนึ่งของโลกค่ะส่งผลทำให้ราคาของเมล็ดกาแฟโรบัสต้าในตลาดโลกพุ่งสูงขึ้นนะคะขณะเดียวกันค่ะมีการคาดการณ์จากทางด้านของสำนักงานสถิติแห่งชาติสำนักงานสถิติแห่งสหภาพยุโรปหรือยูโรสเตทนะคะที่คาดการณ์ว่าราคาของเมล็ดกาแฟโรบัสต้าจะสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องนะคะแต่ว่าเบื้องต้นยังไงก็ตามถ้าไปสำรวจดูอัตราเงินเฟ้อของกาแฟใน 27 ประเทศใน EU เนี่ยเพิ่มขึ้นเพียงแค่ 1.6% และ 2.5% ในอิตาลีนะคะซึ่งถือว่าเป็นประเทศที่นิยมดื่มโรบัสต้านี่คือผลกระทบในเชิงของตัวทิศทางของเงินเฟ้อที่มีการดูในส่วนของเมล็ดกาแฟอย่างเดียวนะคะแต่ว่าเบื้องต้นก็ยังมีการคาดการณ์ค่ะว่าราคาขายของโรบัสต้าจะยังคงพุ่งสูงต่อเนื่องค่ะเพราะว่าโรบัสต้าเป็นกาแฟที่มีความต้องการเพิ่มขึ้นทั่วโลกและขณะนี้เองเกษตรกรมีอำนาจในการต่อรองไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการปลูกนะคะที่มีปริมาณจำกัดนะคะในแต่ละพื้นที่ในแต่ละประเทศและที่สำคัญรายได้จากการปลูกเมล็ดกาแฟโรบัสต้าสูงมากนะคะจนตอนนี้เนี่ยบางพื้นที่เปลี่ยนจากปลูกทุเรียนมาเป็นปลูกกาแฟแทนค่ะแล้วก็ที่สำคัญโรบัสต้าก็ถือว่าเป็นเมล็ดกาแฟชั้นนำนะคะที่ได้รับความนิยมในการบริโภคสูงและทำให้ราคาพุ่งต่อเนื่องค่ะ ตัวเลขการส่งออกยานยนต์ของไทยยังคงมีทิศทางของการเติบโตอย่างต่อเนื่องนะคะหลังจากที่มีสัญญาณของการฟื้นตัวมานะคะในช่วงตั้งแต่ปลายปีที่ผ่านมาจนถึงปีนี้ค่ะล่าสุดค่ะมีการเปิดเผยมาจากทางด้านของทางสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยนะคะกลุ่มยานยนต์ค่ะที่เปิดเผยถึงตัวเลขยอดการส่งออกรถยนต์สำเร็จรูปในเดือนพฤษภาคมนะคะทางด้านของคุณสุรพงษ์ไพศิษฐ์พัฒนพงศ์รองประธานสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยบอกนะคะว่าตัวเลขเนี่ยเพิ่มขึ้นถึง 3.39% ในเดือนพฤษภาคมอยู่ที่ 89,284 คันนะคะโดยมีมูลค่าการส่งออกรวมทั้งหมด 83,000 ล้านบาทเพิ่มขึ้นมา 12.93% จากช่วงเดียวกันของปีก่อนในขณะที่ยอดการส่งออกในช่วง 5 เดือนแรกของปีนี้ลดลงเล็กน้อยประมาณ 2.28% โดยมูลค่าการส่งออกรถยนต์โดยรวมยังคงเพิ่มขึ้นถึง 9.23% จากช่วงเดียวกันของปีก่อนค่ะ มาอัปเดตบรรยากาศตลาดหุ้นไทยที่มีสัญญาณของการ rebound ต่อเนื่องนะคะไปติดตามพร้อมๆกันนะคะในช่วงของ Wealth Recap ค่ะ SET Index rebound ขึ้นมาอย่างต่อเนื่องนะคะเป็นการปรับตัวบวกขึ้นมาติดต่อกันหลายวันเหมือนกันนะคะตอนนี้ทะยานขึ้นมาปิดตลาดในช่วงภาคเช้าวันนี้ปิดในแดนสีเขียวค่ะโดยบวกขึ้นมา 5 จุดนะคะปิดที่ระดับ 1,321.74 จุด volume การซื้อขาย 20,000 ล้านบาทส่วน MAI บวกมา 1.78 จุดยืนที่ 358 จุดนะคะมูลค่าการซื้อขาย 800 ล้านบาทส่วนทางด้านของ 5 อันดับหลักทรัพย์นะคะก็มีตัวของกลุ่ม AOT แบงก์กรุงเทพธนาคารกสิกรไทยและ TTB ที่บวกพยุงเซ็ตขึ้นมานะสวนทางกับตัว EA ที่มีแรงขายมาเป็นอันดับหนึ่งนะคะติดลบลงไปเล็กน้อยยืนที่ 17.30 บาทค่ะเดี๋ยวเราจะไปเกาะติดนะคะกลยุทธ์ในช่วงวันนี้พูดคุยกันกับทางด้านของนักวิเคราะห์ในช่วงของ Wealth Talk ค่ะ ร่วมพูดคุยกันนะคะกับทางด้านของผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการฝ่ายกลยุทธ์การลงทุนหลักทรัพย์นะคะของบริษัทหลักทรัพย์ดาโอประเทศไทยคุณมงคลพ่วงเภตราพี่อุ๊สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะสำหรับการ rebound รอบนี้นะคะดา upside จำกัดหรือยังคะพี่อุ๊ดคะ
คือผมมองเรื่องการตั้งกองทุนเนี่ย นะครับ ที่เราประเมินไว้ตั้งแต่ตอนสัปดาห์ที่แล้วเนี่ย น่าจะบวก น่าจะทำให้ดัชนีมีโอกาสขึ้นไปแถวๆประมาณสัก 1,320 ถึง 1,330 เท่านั้นครับ ไม่ได้ขึ้นมาเยอะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าเรามองว่ากองทุนในปัจจุบันเนี่ย เม็ดเงินเนี่ยอาจจะเข้ามาประมาณแล้วแต่คนจะคิดนะหมื่นกว่าล้านถึง 30,000 ล้าน นะครับ แล้วก็ปัจจุบันพฤติกรรมของลงทุนเองนั้นเนี่ยก็ไม่ค่อยสนใจกองทุนเท่าไหร่ นะครับ ถึงแม้จะเป็นข่าวในเชิงบวก ที่สำคัญที่สุดครับ เรื่องของ ภาวะตลาดเองเป็นตัวสำคัญที่ทำให้วันนี้ดัชนีบวกไม่เยอะ นะครับเนื่องจากว่าอะไรเพราะว่าตอนนี้ตลาดหุ้นเองมีประเด็นในตลาดหลายอันอย่าลืมว่าเรามีประเด็นการเมืองอยู่ นะครับที่ยังอยู่ในศาลรัฐธรรมนูญอยู่นะครับอันนี้เป็นประเด็นที่ทำให้คนเนี่ยยังไม่กล้าซื้อหุ้นตาม แล้วก็มาตรการที่มีการเล็งตามว่าน่าจะออกมาก็ไม่ได้ออกด้วยอย่างเช่น
ค่ะ
มาตรการเกี่ยวกับอสังหาครับจะเห็นไหมครับว่าเมื่อวานเนี่ยหุ้นอสังหาขึ้นทั้งแผงเลยแต่ปรากฏว่าเช้าวันนี้เนี่ยก็กลับมาลงแล้วก็กลายเป็นตัวมาดึงดัชนีไม่ให้ขึ้นไปด้วยนะครับผมว่าอันนี้นะครับเป็น
ค่ะ
ตลาดหุ้นบวก5จุดเนี่ยตอนปิดเนี่ยนะครับแต่ระหว่างวันเนี่ยก็บวกสูงกว่านั้นเนี่ยผมว่ามันก็สะท้อนในสิ่งที่ผมบอกไปอ่ะมันมีกองทุนมามันจะช่วยได้ระดับหนึ่งแต่มันไม่ได้ช่วยได้แล้วก็กองทุนนั้นยังต้องไปผ่านการอนุมัติจากครม.มาอีกกว่าจะใช้ก็สิงหานะครับเพราะฉะนั้นคนจะขึ้นได้จริงๆเนี่ยก็
ค่ะ อืม
ช่วง 2-3 วันนี้เป็นการเก็งชุดแรกแล้วก็จากนี้ไปก็จะรอดูการซื้อจริงในช่วงประมาณเมื่อกองทุนนั้นเริ่มใช้เมื่อเริ่ม
ค่ะ
เอามาขายจริงครับ
ค่ะก็คืออาจจะต้องรอกันอีกสักนิดนึงถึงจะเห็นนะคะแต่ว่าถ้าเห็นภาพจริงๆก็น่าจะเป็นช่วงปลายปีนะคะอย่างเช่นตัวกองทุนไทย ESG ในช่วงรอบที่แล้วเนี่ยขายได้ประมาณ 6,000 ล้านบาทรอบนี้มีการปรับเปลี่ยนหลักเกณฑ์เม็ดเงินนี้น่าจะทะลุหมื่นล้านไหมคะแล้วมันจะช่วยหนุนดัชนีปลายปีได้ขนาดไหนคะ
ถ้าเกิดดูจากกลต.บอกเนี่ยนะครับก็ลองหาง่ายๆก็จะพอดูเดาออกว่าประมาณแถวๆ 30,000 แถวๆนั้นนะครับก็อาจจะไม่น่าเกินมันถามว่าคำว่า 30,000 เนี่ยเยอะไหม ไม่ได้เยอะ เพราะว่าในอดีตเนี่ยเงินเข้ากองทุน
ค่ะ
LTF เนี่ยประมาณปีหนึ่งประมาณ 5-6 หมื่นล้านบาทต่อปี มากกว่านี้1เท่าตัวแล้วสมัยก่อนนั้นเนี่ยสังเกตดีๆฮะว่ามันไม่มีคนขายปกติมันเมื่อก่อนเนี่ยมันจะมี short sell มีนู่นมีนี่เพราะฉะนั้นเวลาคนซื้อเนี่ยมันจะซื้อลุยขึ้นไปเลย แต่พอสถานการณ์ปัจจุบันเนี่ยมันมีคนซื้อคนขายเห็นไหมครับว่าเมื่อเช้าตลาดทำท่าจะเปิดบวกได้แรงแต่ปรากฏว่าขึ้นไปแป๊บนึงแล้วก็ถูกขายลงมาแล้วก็ขึ้นไปแล้วก็ถูกขายลงมาเพราะฉะนั้นวันนี้ตลาดมันเจอประมาณว่าแรงขายมันก็เลยกลายเป็นสถานการณ์ประมาณแบบนั้นที่เห็น
ค่ะ ค่ะแล้วส่วนเรื่องของการควบคุม short sales ล่ะคะตอนนี้มีการประกาศรายชื่อหุ้นออกมาแล้วนะมันจะมีเอฟเฟกต์กับรายชื่อหุ้นเหล่านี้ยังไงบ้างคะ
Short sell เนี่ยหลังจากการประกาศเรื่องของ กองทุน TESG ไปแล้วแล้วก็รัฐบาลคงมีมาตรการอื่นมาอีก มันจะทำให้คนหยุดขายครับหนึ่งคือคนหยุดขายก่อนสอง คนมองแล้วว่าไอ้ที่เคยใครมองก็ตาม 1,100 จุด 1,200 กว่าๆอันนี้อาจจะไม่เห็นแล้วในเวลาอันใกล้ เพราะฉะนั้น บวกกับเรื่องของการใช้มาตรการคุม short sell กับคุมราคาหุ้นเนี่ย1 กรกฎาคมผมเชื่อว่าการทำ short sell จะลดลงไปโดยปริยายครับ จะลดลงไปโดยปริยายแล้วก็จะเห็นผลชัดเจนมากขึ้นเมื่ออีกประมาณสัปดาห์หน้าก็จะเห็นชัดเจนว่า1
ค่ะ
กรกฎาคม นะครับเพราะฉะนั้น ตรงนี้แหละมันจะช่วยทำให้ตัวตลาดหุ้นเนี่ยมันมีโอกาสที่จะ rebound ขึ้นไปได้แต่อย่างก็ตามผมมองในช่วง1อาทิตย์ข้างหน้าเนี่ยผมมองไว้แค่ประมาณ 1,330 จุดเท่านั้นนะครับยกเว้นว่าคุณมีมาตรการใหม่คุณมีความมั่นใจมากขึ้นจากเรื่องอะไรก็ตามอันนี้ค่อยมา up ตัวตลาดขึ้นมาอีกนะครับ
ค่ะ ถ้างั้นภายใต้ณจุดนี้ถือว่ามี upside ค่อนข้างจำกัดแล้วนะคะ แต่ว่ายังไม่ได้บวกปัจจัยอื่นๆ เพิ่มเติมในกรณีที่มีมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจระยะสั้นกลางยาว หรือว่านโยบายอื่นๆของรัฐบาล
ใช่
หรือแม้แต่เรื่องของตัวเลข GDP นะคะที่อาจจะมีความคาดหวังนะคะ
ครับ
ส่วนเรื่องของธีมเรื่องของการคาดการณ์เรื่องของผลประกอบการล่ะคะ เราสามารถที่จะ trading หรือว่าเก็งกำไรหรือเล่นรอบนะคะในภาวะตลาดแบบนี้ได้ไหมคะ
เล่นได้ในบางตัวครับงบไตรมาสนี้เนี่ยไตรมาสที่แล้ว 270,000 นะกำไรตลาดไตรมาสนี้เราคาดว่าประมาณ 250,000 ลดลงมาหน่อยนึงมี stock loss มีบาทอ่อนมันผมว่าการเก็งงบในรอบนี้เนี่ย เล่นน่ะผมว่าลองไปเกาะหุ้นที่เกี่ยวข้องกับการส่งออกครับ หลายตัวอาจจะราคาขึ้นมาแล้วแต่ว่ามันยังพอเล่นได้และอีกมุมหนึ่งที่ผมคิดว่าน่าสนใจกว่าคือนอกจากมองในมุมกำไรของหุ้นตัวนั้นๆแล้วผมอยากให้มองในเรื่องราคาหุ้นด้วยว่ามันควรจะอยู่ในระดับต่ำผมยกตัวอย่างอย่างเช่นช่วงนี้ผมจะบอกว่าหุ้นที่ผลประกอบการออกมาดีน่าจะออกมาดีราคาหุ้นระดับต่ำเบอร์หนึ่งของผมตอนนี้คือ
ค่ะ
CPALL ครับ
ค่ะ
CPALL คือเป็นตัวอย่างคือให้เห็นว่า กำไรดีราคาต่ำอีกตัวหนึ่งที่ผมคิดว่าน่าสนใจเช่นกันคือตัว Home Pro Home Pro ก็กำไรก็ดีราคาก็ค่อนข้างถูกตอนนี้ประมาณ 8-9 บาทเองนะครับอาจจะมีความกังวลเรื่องอสังหาบ้างแต่ว่าราคาหุ้นน่ะมันลงมาชดเชยกับสิ่งที่เป็นความกังวลแล้วงั้นตรงนี้ผมมองว่าน่าเป็นตัวอย่างครับว่า เวลาเราเล่นเก็งงบรอบนี้เนี่ยให้ดูราคาประกอบบางตัวเนี่ย กำไรดีแต่ราคาขึ้นเยอะอย่างเช่นแซปเป้เนี่ยวันนี้ผมก็บอกว่าอ่ะถ้าคุณจะไปซื้อแซปเป้เนี่ยคุณต้องซื้อแซปเป้ราคา99บาท กำไรดีจริงแต่ราคาก็แรงเพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็บอกว่าถ้าอย่างเงี้ยมันอาจจะไม่ใช่ตัวเลือกครับเพราะฉะนั้น เทคนิคการลงทุนตอนนี้หรือการเก็งงบรอบนี้คือกำไรดีไม่พอครับราคาหุ้นต้องต่ำด้วยนะครับ
ค่ะ ก็กำไรดีไม่พอนะคะ ราคาหุ้นต้องต่ำก็คือว่าอยู่ในจุดที่เป็นแนวรับพอดีแบบนั้นใช่ไหมคะ
ใช่ครับคือ ปัจจุบันนี้ราคาหุ้นเนี่ยอยู่แนวรับเกือบหมดเลย นะครับส่วนใหญ่นะ
ค่ะ
มันก็จังหวะแถวๆนี้แหละนะครับส่วนใหญ่แล้วที่ผมเห็นแล้วถามว่าหุ้นเหล่านี้เนี่ยมันจะอยู่ในกลุ่มไหนเป็นหลัก ค้าปลีกครับ กลุ่มค้าปลีกหลายตัวราคาหุ้นอยู่แนวๆนี้กันหมดเลย
ค่ะ
นะครับ
อืม
จะเป็น
โฮมโปรกับตัวของเซเป้นะคะ
ครับ
ค่ะ ค่ะ ทีนี้ย้อนกลับมาที่มาตรการกระตุ้นภาคอสังหาริมทรัพย์กันสักนิดนึง ถึงแม้ว่าจะยังไม่มีความคืบหน้า แต่ว่าถ้าเกิดว่าราคาเนี่ยมีการขายลงมานะคะ เพราะว่าผิดหวังกับข่าว แล้วถ้าเกิดว่ามันมีข่าวเซอร์ไพรส์ออกมาหลังจากนี้นะคะ
ครับ ครับ
มันน่าจะส่งผลดีในแง่ของโมเมนตัมของหุ้นในกลุ่มนี้ไหมคะ แล้วก็จริงๆการลงมาในรอบนี้ถือว่าเป็นจังหวะในการเข้าไปรับได้ไหมคะ
คราวนี้อสังหาเนี่ยเจออุปสรรคใหญ่นะครับก็คือ
ค่ะ
เรื่องการขายเรื่องปัญหาหนี้เสีย เรื่องต่างๆนานาที่กดดันทำให้ยอดขายปีนี้ยังไงก็จะไม่ค่อยดี แต่ว่า ผมคิดว่านะครับมาตรการหนึ่งที่รัฐบาลส่วนใหญ่เกือบๆทุกรัฐบาลใช้คือมาตรการด้านอสังหาครับใช้มากใช้น้อยแล้วแต่ แต่ว่านายกรัฐมนตรีท่านนี้นี่ก็จะเป็นคนที่อยู่ในแวดวงอสังหาเพราะฉะนั้นเนี่ยผมว่ามาตรการอสังหาก็น่าจะมีตามปกติแล้วก็อาจจะน่าจะเป็นมาตรการที่ผมว่าอาจจะน่าสนใจด้วยซึ่ง ผมจะบอกว่าอสังหาวันนี้เนี่ย ถูกกดดันจากเรื่องนี้มาเยอะราคาลงมาเยอะตัวหลักๆที่ผมแนะนำอาจจะเป็นศุภาลัยครับ คือเหตุผลที่ผมแนะนำศุภาลัยเนี่ยมันจะมีให้มุมให้เป็นไอเดียนะว่า อสังหาราคา น่ากังวลกับเรื่องสถานการณ์แต่ราคาลงมาลึก ให้เลือกหุ้นบางตัวที่ผลประกอบการนั้นดีนะครับศุภาลัยเป็นหนึ่งในตัวนั้นแล้วก็อีกอันนึงคือควรมีอีกตัวนึงประกอบคือ เงินปันผลครับ ศุภาลัยเนี่ยน่า
ตัวไหนนะคะ
ประมาณสักบาท30 ตังค์ นะครับเพราะฉะนั้นผมว่าก็เป็นจุดหนึ่งครับที่ทำให้เรามองว่าอสังหาเนี่ยเล่นได้ฮะถึงแม้ว่ามาตรการวันนี้ยังไม่ออกแต่ผมเชื่อว่าเดี๋ยวก็คงมีออกมาราคาหุ้นอยู่ระดับต่ำ dividend yield อยู่ระดับสูงใช้ได้เลยนะครับก็อสังหาครับแต่ผมเลือกให้นะก็จะเป็นศุภาลัยนะครับตัวเดียวเลยนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะก็ตอนนี้ลงมาตรงแนวรับพอดีเลยใช่ไหมคะพี่อู๊ดราคา
ใช่ครับ ก็18 บาทกว่าๆเนี่ยก็18บาท50ราคาต่ำสุดของที่เขาเคยเจอในรอบนี้เนี่ยก็คือ17บาท50วันนี้ซื้อแพงกว่าเดิมประมาณบาทหนึ่ง นะครับผมว่าโอเคฮะก็เราจะกดวันนี้ 88.50 เราจะอาจจะกดต่ำเหลือประมาณแถวๆ18บาท40ก็พอไหวนะครับก็ลองไปตั้งดูตรงนั้นนะครับ
ค่ะในเชิงของเทคนิคจะมีแนวต้านใหญ่อยู่ที่เท่าไหร่แล้วในเชิงของ valuation ตรงนี้มี upside มากไหมคะสำหรับตัวของ target ของราคาปีนี้ค่ะ
โอเคครับถ้าเป็นจุดต้านหรือว่ากรอบด้านบนเนี่ยตอนนี้อยู่ประมาณ19บาทที่เป็นตัวใหญ่นะครับแต่ถ้าเกิดในมุมของพื้นฐานเองราคาที่เหมาะสมของ ตัวศุภาลัยเนี่ยเรามองไว้ที่ประมาณ20บาทครับตัวนี้ครับ
ค่ะ
ก็มีโอกาส
ได้ค่ะ 20 บาทประมาณ20 บาทนี่คือตัวราคาพื้นฐานนะคะตัวแนวต้านอยู่ที่19 บาทแนวรับก็ประมาณ 18 บาทบวกลบตรงบริเวณนี้นะคะ
19 ใช่ครับ
ค่ะสุดท้ายนะคะกลยุทธ์ในส่วนของตัว Set 50 นะคะที่น่าจะมีการปิดซีรีส์แล้วก็เข้าสู่ ตัวซีรีส์ใหม่นะพร้อมกับ Target Set นะคะเป้าของการ rebound ในรอบนี้ 1,330 นะคะเราจะยัง buy at ในฝั่งของหน้า long ได้ไหมคะพี่วุฒิคะ
คือตอนนี้เนี่ยถ้าเทียบตลาดแล้วซีรีส์ M เนี่ยเดี๋ยวก็ปิดถูกไหมฮะเดี๋ยวก็ปิดอีกในสัปดาห์นี้แหละแล้วก็ตอนนี้เราจะข้ามไปเป็นซีรีส์ U ซึ่งตรงนี้เนี่ยทางเราเองก็มองว่า ตลาดน่าจะค่อยๆยังผันผวนอยู่แต่เป็นผันผวนในทางบวกมากกว่าเพราะเนี่ยผมมองว่าที่ระดับวันนี้ 8 ถึง 2.6 กับซีรีส์ U เนี่ยผมว่าน่าสนใจครับยังเป็นการน่าจะกลับจากคนที่เคยเทรดในฝั่ง short อยู่เนี่ยสำหรับผมเองผมบอกว่าสถานการณ์วันนี้เนี่ยเปิดฝั่ง long ได้เปรียบฝั่ง short ครับเปิดฝั่ง short ยังเสี่ยงอยู่เพราะว่า
ค่ะ
ดัชนีเองเนี่ยมันทำท่า rebound แล้วมันก็เริ่มตั้งทรงในการที่จะบวกขึ้นมาแล้วด้วยนะครับก็รอเปิดในฝั่ง long ครับ812ก็ถือว่าโอเคแล้วครับตัวนี้ครับ
ค่ะสุดท้ายอยากให้พี่วุฒิย้ำกลยุทธ์ให้กับนักลงทุนนิดนึงนะคะในช่วงปลายไตรมาส 2 แบบนี้ค่ะ
ครับ ตลาดตอนนี้น่าจะเป็นทรงตามที่ เคยมองไว้ นะครับรอมาตรการรัฐบาลออกแล้วหุ้นก็น่าจะเริ่มกลับวันนี้ดัชนีลงไป1280แล้วก็ดิดกลับ วันนี้ยืนอยู่เหนือ1305ได้ใช้ได้มันกลยุทธ์ตอนนี้เป็นการสะสมครับแล้วก็เลือกหุ้นอย่างที่ผมเรียนนะอย่างหุ้นที่ราคาคือจะกำไรดีไม่พอละราคาหุ้นต้องต่ำด้วยวันนี้ถึงผมเลือกให้ชุดที่1เมื่อกี้คือ CPALL Home Pro นะครับแล้วก็อีกหลายๆตัว ในตัวที่เป็นกลุ่มค้าปลีกอย่างเช่น CRC ก็ถือว่าน่าสนใจนะครับส่วนฝั่งอสังหาผมว่าก็มันได้เปรียบคนอื่นตรงที่เป็น Dividend Yield นี่แหละ 7% นะครับมันก็สะสมเป็นศุภาลัยครับนั้นสรุปโดยภาพใหญ่ๆก็คือตลาดน่าจะมีโอกาสค่อยๆขึ้นนะครับแล้วก็เรามองเป็นการสะสมหุ้นครับตอนนี้ครับ
ค่ะจะมี CRC CPALL Home Pro นะคะในกลุ่มของค้าปลีกและก็ศุภาลัยเรื่องของปันผลที่ดีแล้วก็มาตรการกระตุ้นอสังหานะวันนี้ต้องกราบขอบคุณพี่อุ้นมากๆเลยนะคะสวัสดีค่ะ
ครับ ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
คุณมงคลพ่วงเภตรานะคะจากบริษัทหลักทรัพย์ดาโอค่ะอัปเดตนะคะกลยุทธ์ของหุ้นไทยนะคะมองตลาดหุ้นไทยไปต่อได้นะคะแต่ว่าเบื้องต้นมีตัวแนวต้านติดที่ระดับ 1,330 จุดตอนนี้เราอยู่ที่บริเวณ 1,320 จุด upside อาจจะไม่มากนะคะแต่ว่าเป็นแนวต้านในระยะสั้นเราต้องมารอดูว่าจะเบรกไปได้หรือไม่กลยุทธ์ในการเลือกหุ้นในช่วงครึ่งปีแรกกำลังจะสิ้นสุดไตรมาสที่2กำลังจะสิ้นสุดในช่วงครึ่งปีแรกนะคะชอบหุ้นในกลุ่มของค้าปลีกนะคะจากความหวังเรื่องของนโยบายการกระตุ้นเศรษฐกิจของรัฐบาลและการบริโภคภายในประเทศที่ดีนะคะก็จะเป็นตัวของ CPALL 7-Eleven CRC ห้างสรรพสินค้านะคะรวมไปถึงตัวของ Home Pro มี 3 ตัวนี้ค่ะส่วนมาตรการกระตุ้นภาคอสังหาริมทรัพย์ต้องมาแน่ๆนะคะก็คาดหวังนะคะว่าถ้าจะมีมาตรการในการปลดล็อกนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการให้เช่าที่ดินของต่างชาติที่ขยับจาก 50 เป็น 99 ปีนะคะรวมไปถึงเรื่องของการซื้อคอนโดจากการถือครองสัดส่วน 49% เป็น 75% จะส่งผลดีต่อหุ้นในกลุ่มของอสังหาริมทรัพย์ค่ะนะคะแต่ว่าถ้าในแง่ของการสแกน ตัว Fundamental นะคะพี่อู๊ดชอบตัวของศุภาลัยนะคะ เนื่องจากว่าราคาของหุ้นเนี่ยอยู่ในระดับแนวรับพอดีนะคะประมาณ 18 บาทบวกลบ ในเชิงของ valuation ให้ไว้ที่ประมาณ 20 บาทบวกลบนะคะ ก็คือมี upside จากบริเวณนี้ประมาณ 2 บาท แต่ว่าในเชิงของแนวต้าน Technical นะคะจะมีแนวต้านอยู่ที่ 19 บาทขึ้นไปจากนี้เพียงแค่ 1 บาท แต่จะมีข้อดีค่ะ นอกจากตัว Capital Gain ที่เราจะได้จากส่วนต่างของราคาหุ้นแล้วนะคะ ยังมีในส่วนของปันผลค่ะ เงินปันผลของตัวศุภาลัยที่สูงถึงราวๆประมาณเฉลี่ย 7%ค่ะ เพราะฉะนั้นก็เรียกว่าได้ 2 เด้งชอบเป็นหุ้นของตัวศุภาลัยในกลุ่มของภาคอสังหาริมทรัพย์ค่ะ วันนี้ขอบพระคุณทุกการติดตามนะคะ ทุกท่านสามารถที่จะติดตาม TNN Wealth Live ของเราได้เป็นประจำทั้งทาง Facebook TikTok TNN Wealth YouTube TNN Originals ค่ะ และสามารถเกาะติดนะคะข่าวสารด้านเศรษฐกิจและการลงทุนแบบครบถ้วนได้ที่ TNN Wealth ของเราทุกแพลตฟอร์มค่ะสำหรับวันนี้ธนวัฒน์ประชดและทีมงานสวัสดีค่ะ